สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับเซลล์ปีใหม่ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ ปีใหม่ประจำอยู่ที่สาขาเทิงนะคะนะคะ ลูกค้าท่านไหนมาไม่ถูกสามารถโทรหรือ inbox สอบถามปีใหม่ก่อนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันบ่ายๆอากาศค่อนข้างจะสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยนะคะ แอบร้อนนิดๆนะแต่วันนี้ค่ะ เจอกันแบบนี้ค่ะ ก็ไม่พลาดเลยค่ะ ที่ปีใหม่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้ว ก็จะเป็นคันด้านหลังตรงนี้เลยนะคะดำเงางามคมเข้มสวยงาม ดุดันมากๆเลยนะคะ กับคันนี้กับรุ่นสี่ประตูนะคะ Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล DA เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ กับสีดำนะ Bavarian Mica คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีส้ม สีเทาดำควันบุหรี่ และอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวมุก แต่สีขาวมุกนั้นราคาก็จะแพงกว่าสีเมทัลลิกพวกนี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ แพงกว่าเพื่อนเลยนะกับสีขาวมุกค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถ inbox สอบถาม หรือโทรเข้ามาหาปีใหม่ก็ได้นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย รอรับสายและรอตอบ inbox ทุกท่านอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนที่จะไปก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกดแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ สี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีดำนะคะ Bavarian Mica คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สีดำเงางาม ดุดันคมเข้มสวยงามจริงๆนะคะ กับคันนี้ รุ่นนี้ค่ะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีส้ม สีเทาควันบุหรี่ แล้วก็สีขาวมุก แต่สีขาวมุกราคาจะแพงกว่าเพื่อนไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะอ่าสวยงามมากๆเลยกับคันนี้นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะสนใจสอบถามโปรโมชั่นนะกับรถรุ่นนี้เลยสี่ประตูแบบนี้นะคะคันนี้เลยก็ inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าก่อนที่จะไปรับชมรอบๆ เราก็มาเริ่มต้นในส่วนของโฉมหน้ากันก่อนนะคะ กับรุ่นนี้ detail รายละเอียดรอบๆ ก็จะเหมือนตัว Hi-Lander ทั่วไปนะคะ ยกสูงเนาะอ่ามาดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by แอล อี ดี ค่ะ Super Daylight นะคะ อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำนะคะ อยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ก็จะดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนนะคะ มาอยู่ด้านล่างตรงนี้ออกแบบเรียงกันเป็นแนวตั้งนะ รับกับไฟตัดหมอก ตัวนี้นะคะยังคงเป็นเกรด แอล ดี เอ นะ ยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอก หลอด แอล อี ดี จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะคะ อืม อ่า ถัดมาในส่วนของด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นขนาดใหญ่นะ เป็นเขี้ยวสองชั้นนะคะ รุ่นนี้จะให้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะ อืม มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ด้านล่างก็ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆก็จะคล้ายกับสเกิร์ตหน้าเลยเนาะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะของตัวสี่ประตูยกสูงของเรานะ เกรด แอล ดี เอ นะคะ สี่ประตู ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะกับตัวนี้กับออปชันที่จำเป็นจำเป็นก็ถือว่ามีมีมีมาค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ <laughs> ค่ะ แล้วก็บ้านเราค่อนข้างจะขายดีค่ะกับตัวนี้นะ แอล ดี เอ อ่าในส่วนของล้อแม็กค่ะ รุ่นนี้เป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยนะคะ two-tone ไม่ใช่ two-tone สิ เป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยสีเทาตะกั่วนะคะเทาเทาตะกั่ว มีลักษณะดีไซน์ในเรื่องของก้านแม็กนะก็จะมีลักษณะออกแบบมาเป็นก้านคู่สลับกับก้านเดี่ยวไปมาสวยงามจริงๆนะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้ยางจะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ อืม และช่วงล่างสุดเลยนะคะ กับตัวนี้ก็คอสปริงนะคะ อิสระปีกนก สองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลนะ และยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วก็ Hi-Lander อยู่ในข้างซ้ายขวานะคะ ตัว แอล ดี เอ ในเรื่องของขออนุญาตขยับโบนิดนึง ในเรื่องของที่ฉีดน้ำปัดกระจกยังไม่ใช่แบบ Buill in นะคะ ก็จะเป็นแบบฉีดๆมาอยู่เนาะ กระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะ สี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างสีดำออกดำด้าน ไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับตัวนี้ มือจับโครเมียมนะคะ รุ่นนี้ อืม บันไดข้างเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำกับเทาตะกั่วตัดกันได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ อืม แนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบดำเงางามคมเข้มและดูดุดันนะคะ สวยงามมาก เวลาใหม่ก็ใหม่จริงๆ ใหม่กว่าสีอื่นเลยนะตัวเนี้ย สวยจริงๆนะคะ แต่ถ้า <laughs> อย่าให้เปื้อนแล้วกัน <laughs> ถ้าเปื้อนก็เอา เอา เอาพอได้อยู่ <laughs> เออในเรื่องของแชสซีค่ะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่เนาะ ประกบกันสามท่อน ก็จะช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อืม และในส่วนของช่วงล่างและช่วงล่างเลยกับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแหนบเหนือเพลานะคะ มีแหนบอยู่สามแผ่นด้วยกัน อืม และขออนุญาตส่องในเรื่องของ อืม ยางอะไหล่ให้ลูกค้านิดนึง ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของยางอะไหล่ก็ยังคงเป็นล้อกระทะอยู่นะ ไม่ใช่ล้อแม็กนะคะ อืม ถัดมาในส่วนของไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกเลยนะคะ ในเรื่องของโคมตัวนี้นะ มีลักษณะเป็นแบบเป็นคู่นะคะ เขาเรียกว่า Duo Sonic นะเอ่อนี่จะเป็นหลอด แอล อี ดี รอบๆ หลอด แอล อี ดี รอบๆ เวลาเหยียบเบรกปุ๊บ แสงไฟจะส่องสว่างพร้อมๆกันนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วย เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น และข้อดีอีกตัวหนึ่งของเขาก็คืออายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะ แล้วก็ ดี ดี ไอ นะ โครเมียม ถัดมามือจับด้านหลังเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ Buill in สามารถใช้ผ้าสะอาดเช็ดได้เลยนะ กระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาแล้วดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยเนาะอืม แล้วก็ Isuzu D-Max Chromium นะคะ และกันชนท้ายรุ่นนี้นะคะ Aerodynamic Built-in นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสองสเต็ปค่ะ ขึ้นง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นหมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กในเรื่องของการขึ้นกระบะไทยค่อนข้างจะลำบากนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างกับคันนี้นะคะ สี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สวยงามดำคมเข้มและดูดุดันไปอีกแนวหนึ่ง ลูกค้าท่านใดค่ะสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชมในเรื่องของ detail รายละเอียด ออปชั่นต่างๆ ด้านในนิดนึงนะคะ รุ่นนี้ในเรื่องของกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้ปลดล็อกนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ในเรื่องของเกรด แอล ดี เอ ยังคงเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าพรีเมียมเนาะ ขออนุญาตเปิดนิดนึง เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุด แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ อืม ไม่ใช่กำมะหยี่นะ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมค่ะ ลักษณะการออกแบบในเรื่องของเบาะนะคะ สังเกตปีกข้างซ้ายขวาของเขาจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเราเนาะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีเบาะปรับสูงต่ำนะ ก็จะมีเอนหน้าเอนหลังเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ มาดูในส่วนของแผงประตูตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ซอฟต์ทัชนะที่พักแขน เป็นผ้าพรีเมียมนะคะ หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ มาแล้วเรียบร้อยเนาะ ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ อืม คอนโซลตัวนี้นะคะ ยังไม่มี soft touch นะ ตัว L นะคะ จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะคะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Appple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ทาง แอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ แอร์ manual สามจุดนะคะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์เนาะ ก็จะมีไล่ฟ้ากระจกหลัง เปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยไม่งั้นแอร์ท่านจะไม่เย็นนะคะ ค่ะด้านล่างก็เสียบ USB นะคะ เอ็ม พี สาม มาให้ด้วยเนาะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ หก สปีด วิธีการเข้าเกียร์ถอยก็เอามือสอดวงแหวนดึงขึ้น เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งค่ะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นเนาะ อืม ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมาตรฐานพื้นฐานต้นๆ ยังไม่ใช่หุ้มหนังนะคะ แต่ออกแบบมาให้แบบจับกระชับมือยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะมีการการเล่นแบบมิติเป็นเบาๆนิดนึง เวลาจับปุ๊บ จะรับกับมือเราพอดีเลยค่ะ อืม จับได้กระชับมือยิ่งขึ้น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาเก็บมาให้เราหมดแล้วนะ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะ อืม พวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขึ้นลงเข้าออกเนาะ อืม นี่ก็จะมีปรับไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะคะ ปกติขับขี่ก็อยู่ที่เลขศูนย์นะ ถ้ามีการบรรทุกประมาณสามร้อยก็ปรับมาที่หนึ่ง หกร้อยก็มาที่สองนะคะ หรือมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นสามนะ ลูกค้าก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ปีใหม่พูดไปก็จะเป็นในเรื่องของภาคทฤษฎีนะคะ ยังไม่ใช่ปฏิบัติ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่ง อาจจะปรับใช้อีกทีหนึ่งนะคะ อืม นี่ก็จะใส่แก้วน้ำนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงเนาะ อืม เปิดมาห้องโดยสารตอนหลังนะคะ เรื่องของแผงประตูค่ะ นี่ก็จะเป็น soft touch คล้ายๆแบบแผงประตูด้านหน้าเลยนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆเนาะด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในห้องโดยสารนะคะ คุมโทนในส่วนของห้องโดยสารด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำเป็นสี two-tone เนาะอืม สังเกตค่ะพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า กว้างขวางมากๆเลยนะคะ กับรุ่นนี้อ่า พื้นที่เหลือๆนะคะ สังเกตเลย เหนือศีรษะจรดที่วางเท้ากว้างขวางมากๆ นั่งสบายๆนะคะ ในเรื่องของการเดินทางไป หมดปัญหาหายห่วงนะคะ ในเรื่องของการเมื่อยล้าเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะมีลักษณะของอานเอนประมาณสี่ประมาณหกสิบองศานะคะ เอนไปข้างหลังนิดนึงไม่ได้ตั้งสี่สิบห้าองศานะคะลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆสำหรับแบบเดินทางเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าก็จะมีแบบ ขออนุญาตเปิดนิดนึงแล้วกัน ก็จะมีแบบเนี่ยที่พักแขนตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ใส่แก้วน้ำใส่อะไรได้ด้วยประมาณนี้นะ อืม ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้าที่ไม่เล็กเลยนะคะ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานั่นเองนะคะ สังเกตนะคะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งของเครื่องยนต์นะคะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เมื่อดูในส่วนของห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูอ่า Eco Stick สำหรับรุ่นนี้นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เอาตัวนี้เป็นหลักนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะก็จะอยู่ที่สภาวะ นอกเมืองในเมืองอะไรอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของผู้ขับขี่อีกทีหนึ่งก็จะมีการ ไม่มากก็น้อยกว่านี้ไปนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงก็แต่ก็สามารถ อ้างอิงจากตัว Eco Stick ตัวนี้ของเราได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลย สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า L DA สีดำนะคะ Bavarian ไมก้าราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดำเงางามคมเข้มสวยงามมากๆเลยนะคะกับคันนี้สำหรับรุ่นนี้ค่ะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน ก็จะมีสีนี้เลยนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีส้ม สีเทาควันบุหรี่ แล้วก็สีขาวมุก แต่สีขาวมุกราคาก็จะแพงกว่าเพื่อนไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ปีใหม่มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทาง สามารถโทรก็ได้นะคะ หรือว่าจะ add ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะคะ หรือจะติดต่อปีใหม่ผ่านช่องทาง เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ อีซูซุตัวนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่าน Facebook ส่วนตัวปีใหม่ อีซูซุก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่เล่นไลน์นะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ทัก inbox มานะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นค่อนข้างจะหลากหลายทักมาสอบถามส่วนตัวดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบนะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะเมื่อกดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอรับชมคลิปหน้านะคะ ว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย